ของทั้งทุกภาคส่วนทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านทั้งชนชั้นล่างทั้งชนชั้นบนทั้งทุกอย่างถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ประเทศไทยสิ่งที่ไม่มีในประเทศไทยสามารถแก้ไขด้วยสิ่งที่มีในประเทศไทย320 ล้านไร่หารด้วย60 ล้านกว่าคน70 ล้านกว่าคนท่านรู้อยู่ว่าที่ดินพึงจะมีควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม
มันพอ
ค่ะ
คราวนี้30 ล้านต้องขอโทษฮะเดี๋ยวโดนนั่นเอง30 ล้านไร่นี่ทั้งประเทศเป็นพื้นที่ป่าอีก160 170ผมจำไม่ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่จริงๆมันแค่ 160อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อหานั้นได้อะไรได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็พอที่จะมีที่ทำกินหรือที่ที่มันเคยรกว่างไว้มันเอามาทำได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับท่านเป็นประโยชน์กับ นักธุรกิจ
ค่ะ
กับชนชั้นบนด้วยซ้ำไปว่าเศรษฐกิจไทยจะแข็งเข้มแข็งมาก
ค่ะ ค่ะปัญหาที่ดินก็จะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่ <coughs> เราอาจจะเห็นการทำงานร่วมกัน
ซึ่งอ่ะทดสอบอีกเผื่อว่าผมผิดผมก็ไม่ได้รู้ผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้รู้ไปหมดซะทุกเรื่องแล้วก็มีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะลองทดสอบดูว่าย้อนหลังไปประเทศอย่างแอฟริกาใต้
ทดสอบ <laughs> ต้องอ้างเชิงอัดด้วยนะอ้างเชิงอัด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่มีปัญหาเยอะๆแล้วก็เรื่องของการปฏิรูปที่ดินหรือ
อืม
land distribution เขาทำกันยังไง หรือประเทศญี่ปุ่นที่เกษตรกรเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
ตอนที่มีสงครามโลกเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม ค่ะ
ก็ฝากไว้แล้วก็ให้ประชาชนแล้วก็ให้ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยลองศึกษาดูว่าถ้าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ตรงกับมันอาจจะตรงกับ5เม็ดของเรานี้ก็ได้ก็แสดงว่าโอเคเราพอที่จะมาถูกทางเรามาหาวิธีที่จะ
ค่ะ
สงวนจุดร่วม สงวนจุดต่างกันไหมเพราะว่ามันนานมากเกินไปแล้ว
ค่ะ
ผมยังคิดภาษาไทยไม่ได้ครับภาษาอังกฤษตอนเรียนอยู่ที่อเมริกาเขาใช้คำว่า bipartisanship อะพี่อยาก
Bipartisanship
bipartisanship
ค่ะ
เป็นช่วงหลายๆช่วง
มาจาก
ใน
การมีส่วน
การเมืองที่มีความจำเป็นที่
ร่วมนะ
ฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหามันมีบางช่วงที่เดโมแครตกับริพับลิกันต้องร่วมมือกันแก้ปัญหามันมีบางช่วงบางเรื่องที่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและแม้แต่วุฒิสภาต้องช่วยกันแก้ปัญหาหลายๆครั้งหลายๆคนที่
อืมอืม ค่ะ อ่า ค่ะ
หลายเรื่องที่ไม่ว่าจะในอดีตจะเป็นขั้วไหนสีไหน background เป็นยังไงภาคไหนอายุเท่าไหร่คุยกันได้
อืม
เช่นเรื่องกัญชาทางการแพทย์
อ่า
ผมก็จำได้ว่ามีโอกาสที่ได้คุยกับ ทางรัฐบาลพี่ๆจากพรรคภูมิใจไทยหลายท่านแล้วก็คุยกันสนุกสนาน
ค่ะ เห็นที่คุณพิธาได้ไปร่วมเดินกับอาจารย์เดชาด้วยนะคะที่เดินใช่ใช่ค่ะ
ที่ วันก่อนหน้านั้นก็มี พี่ๆ จาก ผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าไม่รู้ว่าถูกเหมาะสมหรือเปล่าแต่ก็ยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
มีพี่น้องจากมีพี่ๆจากที่เป็นวุฒิสภาก็เข้าร่วม
ค่ะ อืม
วันสองวันก่อนผมหรือพร้อมผม
ค่ะ
มีพี่ๆทั้งสองฝ่ายสองขั้วก็เข้าไปผมแล้วก็มีผมด้วยเพราะอะไร
อืม ค่ะ
เพราะทุกคนเจ็บปวดเหมือนกัน
อืม
เพราะทุกคน
ที่บอกว่า เคยป่วยแล้วก็เคยเป็นในฐานะผู้ป่วยที่เคยผ่านการ
แต่ว่าเราก็มองว่า ในส่วนที่สังคมยังรับไม่ได้กันไว้ก่อนก็คือเขียน
รักษามาด้วยอันนี้ก็เพิ่งได้ยินที่พูดในสภาครั้งแรกเหมือนกัน
ข้อกฎหมายคล้ายๆบุหรี่พวกนี้ไม่ได้
ก็เป็นตั้งแต่อายุประมาณ 15 16 แล้วก็
ก็ต้องมีเรื่องของอายุเรื่องของสถานที่ที่ใช้
4-5 ปีก็จากผม การที
เรื่องของจำนวน
ครั้งสุดท้ายก็น่าจะสัก
ที่สามารถ carry ได้อะไรได้
แต่นั้นตอนนั้นเราอยู่ต่างประเทศ
6 ปีที่แล้ว
จริงๆแล้วหลักการในการที่บอกว่าให้เป็นผู้ป่วยให้
ใช่ครั้งสุดท้ายที่บอสตัน
ซึ่งสามารถที่
ซึ่ง
ลงทะเบียนอะไร
จะรักษาได้
ทางเลือกของผมก็คือกินยาชื่อ Tegretol
มันก็ง่ายแต่ปฏิบัติมันไม่ค่อยดีผมก็ไป
ค่ะ
จริงๆน่าจะพูดด้วยเพราะว่ามี
ไม่ได้ บอกว่าใบรับรองแพทย์เป็นภาษาอังกฤษ
สาธารณสุขแล้วก็มีหมออยู่เยอะ
หมอไม่
ก็ต้องกินยาชื่อ
อนุญาต
Tegretol หรือว่าถ้าที่อเมริกาก็จะให้ยาชื่อ EpiPen เป็นแท่ง
ผมนี่เป็นมาตั้งแต่อายุ 15 22 ปี ไอ้พวกใบอะไรพวกนี้เต็มไปหมดแต่มันมาจากเมืองนอกไง
มีเข็ม เวลาผมรู้สึกไม่ค่อยสบายผมก็เอาเข็มเนี่ยจิ้ม
อย.บอกไม่เอา
วันนี้จริงๆมาในนามว่าเป็นหนึ่งในผู้ป่วย
ราคา เอยหรือว่าความเจ็บปวดที่ต้องได้รับแลกกับการใช้น้ำมันกัญชาหรือว่าสมัยก่อนยังไม่มีน้ำมันกัญชาก็ต้องให้มาเป็น
ก็ต้องมีเรื่องของอายุเรื่องของสถานที่ที่ใช้
prescription เขาก็จะวัดน้ำหนักตัวผม แล้วก็บอกว่าเป็นลมชักต้องใช้พันชาลอตเทปแล้วก็
เรื่องของจำนวน ที่สามารถ carry ได้อะไรได้
ใช้สูบเอาเพื่อที่จะให้ มันใช้สาร CBD ก็คือคลายไม่ให้มันเกร็งคือตรงข้าม
จริงๆแล้วหลักการในการที่บอกว่าให้เป็นผู้ป่วยให้
คุณกำลังพูดถึงเรื่อง
แค่นั้น
ลง
วันนี้
ของที่ทำ
ทะเบียนอะไรมันก็ง่าย
จริง
ไอใช้
แต่ปฏิบัติมันไม่ค่อยดี
ๆมาในนาม
CBD ที่ทำในเรื่อง
ผมก็ไป
ว่าเป็น
ของกัญชาเพื่อการ
ไม่ได้
หนึ่งในผู้ป่วย
แพทย์อยู่นโยบายที่ทำ
บอกว่าใบรับรองแพทย์เป็น
ซึ่งเรื่องนี้
มากกว่าเป็น
ภาษาอังกฤษ
เนี่ยอาจมันไม่ใช่แค่กัญชามีคนที่เป็น
ผู้แทนราษฎรนะครับจุดประสงค์วันนี้ก็คืออยากจะมา
มะเร็งซึ่ง
ผมนี่เป็นมาตั้งแต่อายุ
แสดงความ
ผม
15
นับถือ
ไม่ได้บอกว่ากัญชารักษามะเร็งกัญชาลดอาการเจ็บปวดจากการเป็นโรคมะเร็งตอนนี้เขาฟันธงกันได้แค่นี้
ค่ะ
หรืออาจจะไม่สบายในโรคอื่นๆนอนไม่หลับก็ดีอะไรก็ไม่ดีมันก็เป็นคนที่มีความต้องการเขาเรียกว่าความต้องการทางสังคมมันตรงกันโดยที่ไม่ได้มองแล้วว่าคุณมาจากขั้วไหนอายุเท่าไหร่ฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่
ค่ะ อืม อ่า
เพียงแต่ว่าเราต้องหากันให้เจอสังคมไทยต้องหาให้เจอไอ้สิ่งที่เราพอที่จะพูดคุยกันได้แล้วพอที่จะผลักไปข้างหน้าแต่แน่นอนผมก็ยังมีจุดยืนของผมคุณก็ยังมีจุดยืนของคุณไอ้เรื่องนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่งั้นมันก็จะติดไปติดมาอย่างนี้ตลอดเวลา
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ก็คืออยากเห็นเรื่องของนโยบายที่ สำคัญและมีประโยชน์เนี่ยทำงานร่วมกันนะคะทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลและสวกันขับเคลื่อนปัญหา
ของผมหลงทางเมื่อไหร่กลับไปหาประชาชน เพราะว่าหลงแน่ไม่ต้องห่วง
อืม
<laughs> ผมเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแล้วก็ถือว่าเป็นผู้น้อยในด้อยประสบการณ์เลยแหละ
นะ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตากรุณาแล้วก็ให้คำแนะนำมาตลอดแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ยังเป็นผู้แทนราษฎรไม่ใช่เป็นผู้แทนของที่อื่น
ค่ะ
หลงทางเมื่อไหร่ก็กลับไปหาประชาชนแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะไปได้แต่ก็ไม่มีอะไรง่ายแน่นอนอันนี้ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้ทุกอย่างหรือไม่ผมไม่ได้รู้รายละเอียดทุกเรื่องแต่รู้
ค่ะ
ว่า ไม่ง่ายหรอกแล้วก็รู้ว่าท้าทายแต่ก็เตรียมใจมาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้เตรียมใจมาที่จะมาทำตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
กับการที่ไม่ได้ลองอะไรเลยปัญหามันมีอยู่ปัญหามาปัญญามี
ค่ะ
ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มก็ต้องลองกันดูกันสักตั้งหนึ่ง
อ่า ค่ะมีวรรคทองอันนึงที่พี่อยากถามเพราะว่ากลายเป็นวรรคทองที่แชร์กันเยอะมากทานน้ำได้เลยค่ะ
อันนี้อาจารย์
อ่าฮะเดี๋ยวอาจจะรอเปิดคอมเมนต์นะคะก็คือที่วรรคทองอันนึงคือว่า
พี่ถามมาก่อน
ในน้ำ ในน้ำมีหรือว่าที่คุณบอกว่าในน้ำมียาในนามีหนี้นะคะก็กลายเป็นวรรคทองสำคัญเลยอันเนี้ยกลายเป็นคำที่เปรียบเทียบนะคะ
ยกเครดิตก่อนก็พี่น้องเกษตรกรเขาพูดมา
อ่ะ
<laughs> ผมก็ไม่ได้คิดเอง
นะคะ
ไม่ได้เป็นกวีซะขนาดนั้นก็เขาเล่าให้ผมฟัง
อ่าฮะ
เวลา คือผมเนี่ยประมงผมก็ไม่นอนกับประมงจริงๆก็
ค่ะ
ซึ่งผมก็เป็นอย่างนี้จริงๆก็ตอนอยู่ นิวซีแลนด์ผมก็ ขับรถทั่วประเทศพอไปอยู่อเมริกาผมก็นั่งพวกไอ้
อืม
Greyhound พวก Amtrak พวกรถไฟที่เขาให้คืนละแค่10
ค่ะ
ดอล300 บาท
อืมอืม
แล้วขึ้นจากเท็กซัสไปถึงเหนือสุดแล้วก็ขวาไปแล้วกลับมานิวออร์ลีนส์แล้วก็ไปอีกทีนึง
อืมอืม
แล้วก็ค่ำไหนก็นอนนั่นไม่ได้นั่นอยู่แล้วก็พอ คุยกับเขาเรื่องประมงเสร็จก็อยากกินปูเขา <laughs> เห็นมีธนาคารปูผมบอกพี่คืนนี้ผมนอนพี่นอนบ้านพี่ได้ไหมพี่คิดเท่าไหร่
<laughs> ธนาคารปู อ่าฮะอ่า
ก็นอนกับเขาไอ้ที่สกลนครตอนที่ไปดูไอ้เรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ที่ซึ่งก็มีนะฮะ
ค่ะ
ที่เขายังทำเกษตรอินทรีย์อยู่โดยที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรก็มีอยู่แล้วก็ขายได้ดีแล้วก็รวมตัวกันได้ดีแล้วก็พอมีเงินออมก็เริ่มซื้อรถไถรถพรวนดินอะไรด้วยตัวเองมีวิธีของเขาที่เขาใช้ชีวิตอยู่อีกแบบหนึ่งก็ฟังเขา
อืม อืม
พอเสร็จปุ๊บเขาก็ย่างไอ้โพนยางคามให้ผม
<laughs>
กินเบียร์เขาก็มุกกันแล้วไงคราวนี้พอมันมีเบียร์มีอะไรพวกก็
ค่ะ ค่ะอ่า
มีไวน์ของ
ของ
เมาของ
ของชาวบ้านอ่าใช่
สกลนคร ก็เริ่มแลกเปลี่ยนกันเขาก็เริ่มมีอะไรตลกตลกมาเล่าให้ผมฟัง
ของดีสกลนคร อ่า
ก็ต้องขอโทษพี่น้องเกษตรกรคนนั้นที่เอามาใช้แล้วไม่ได้ให้เครดิตพี่นะตอนนั้นเพราะเวลามันจำกัดแต่ตอนนี้พี่ยามให้โอกาสแล้วก็เลยมาให้เครดิตนะตอนนี้ว่าก็มาจากพี่น้องเกษตรกรและซึ่งจริงๆมีเยอะมุกตลกเขาแต่ยังไม่ถึงเวลาปล่อย
อ่า อ่า ค่ะ อ่า ใช่ อ่านี่
แล้วมันไปพาดพิงคนอื่นเขาก็เลยไม่เอา
อ่านะแต่ว่าต้องรอฟังติดตามในสภานะคะก็ในวันนี้ก็อย่างน้อยคือได้มาฟังที่มานะคะของ กระดุม5เม็ดนะคะว่ามาจากสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วเราได้สะท้อนได้มาพูดอยู่ในสภาแล้วก็พูดต่อหน้าคณะรัฐมนตรีที่หวังว่าจะได้รับการแก้ปัญหา
ซึ่งไอ้ก้อนนี้ถ้ารวมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นเม็ดแรกของเศรษฐกิจไทยและสังคมไทยและการเมืองไทยต่อนะซึ่งผมยังอยากจะ
อืม
ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เอาแนวคิดนี้ซึ่งยังเป็นสมมุติฐานอยู่เนี่ยแลกเปลี่ยนกันภายในสภา คือบรรยากาศที่ดีพอมันมีรัฐสภาเนี่ยมันสามารถที่จะถ้าไม่มีรัฐสภาผมพูดอย่างนั้นนะท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านก็คงไม่ได้ยินผมพูดหรอกผมจะโพสต์ในเฟซกี่ครั้งก็ไม่มีโอกาส
ค่ะ อืม
ผมไม่มีโอกาสที่จะได้เดินออกไปกินข้าวกินน้ำชาแล้วเจอกับท่านวุฒิสภาที่
ค่ะ
ได้ให้คำชื่นชมมาหรือว่าท่านที่ให้โอกาสในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับท่านที่เคยเป็นอดีตผบ.ท่านที่เคยทำหน้าที่ต่างๆมากมายในคสช.ที่มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับผมแล้วก็พูดคุยกัน
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยนะฮะก็คือบอกด้วยความเคารพท่านผมคิดว่า
อืม
มันไม่น่าจะใช่ผมขอเสนอวิธีอย่างนี้ได้ไหม1 2 3 4แต่ข้อเสียของข้อเสนอผมก็มีนะท่านถ้าเป็นอย่างนี้พอจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ให้อภิปรายให้หารือให้วินิจฉัยให้คุย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังหวังว่าระบอบรัฐสภาแบบนี้มันจะยังศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วก็ให้ระบบแบบนี้มันวิ่งไปนานๆเพราะเปรียบเทียบให้ฟัง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดท่านสตาร์ทรถแล้วเหยียบไปแป๊บนึงแล้วท่านก็อย่าดับแล้วท่านก็สตาร์ทใหม่แล้วท่านก็ดับเครื่องยนต์อะไรทั้งหลายเนี่ยท่านไม่ได้ทดสอบประสิทธิภาพอะไรมันเลยแต่ถ้าท่านอดทนหน่อยนะแล้วก็วิ่งให้มันวิ่งไปยาวๆแล้วให้ระบบประชาธิปไตยมันวิ่งไปได้ยาวๆนะแน่นอนข้อเสียมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันจะค่อยๆ
อืม
ค่อยๆเข้ารูปเข้ารอยเมื่อมันในระยะยาวใช่อีก 5 ปี
ค่ะ ค่ะ
10 ปีคงยังมีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างนี้ผมก็หวังว่าไม่มี
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมันยังจะนั่นอยู่เนี่ยแต่ถ้าเกิดดูกันในระยะยาวๆเนี่ยแล้วท่านยอมปล่อยให้มันวิ่งเนี่ยมันจะค่อยๆ
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยมันจะค่อยๆขวามากไปมันจะกลับมาซ้ายซ้ายกลับไปมันจะกลับมาขวาใหม่แล้วมันจะกลับมาซ้ายใหม่มันรวมอำนาจมากเกินไปมันจะเริ่มกระจายกระจายมากเกินไปมันจะรวม เคยเป็นรัฐมันจะเคยเป็น United ทั้งหลาย United States of America United Kingdom พอมันมากเกินไปปุ๊บ United Kingdom มันจะออกมาเป็น Scotland มันจะออกมาเป็น Brexit อีก มันคือวิชามนุษย์
ค่ะ
มันคือเรื่องเดียวกันทั้งประเทศทั้งทุกเกือบจะทั่วโลกแต่บริบทแล้วต้องต่างกันเล็กๆน้อยๆตามภูมิอากาศตามนิสัยของคนตามอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันอะไรที่มันซ้ายมากไปมันก็ต้องขวาขวามากไปก็ซ้ายถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นระบบที่จะทำให้เราสามารถที่จะ
อืม
แบ่งสรรปันส่วนไกลเกลี่ยทรัพยากรอะไรแล้วมันก็จะสามารถอยู่กันได้โดยที่ไม่ต้องหยุดเครื่องบ่อยๆให้รถมันวิ่งไปบ้าง
อืม
ก็อยากจะชวนทั้งคนรุ่นเดียวกับผมคนที่อายุมากกว่าผมคนที่อายุน้อยกว่าผมให้โอกาสมันลองดูว่านั้นแล้วก็ลองอดทนกันดูถ้าเกิดมันให้วิ่งวิ่งยาวๆได้เมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์หมด win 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 หมดไม่อย่างนั้นก็อยากจะลองให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู
อืม นะ ค่ะนั่นก็เป็นในเรื่องของ <coughs> ความตั้งใจในเรื่องการทำงานทีนี้ พอนะเรามีเวลาอีกนิดนึงเราสองสามคำถามที่ต้องถามนี่ให้เวลา
วันนี้ต้อง เป็นงานของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะใช่ค่ะ ก็มีการตั้งคำถามกันในเรื่องของ พอคุณพิธาทำเรื่องการเกษตรมาเป็นนักการเมืองแต่ว่าคุณมีธุรกิจเรื่องของการเกษตรด้วยเขาบอก ก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันมันจะมี ผลประโยชน์ทับซ้อนหรืออะไรหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ
ผมออกจากบริษัทมา 3-4 ปีแล้วครับน่าจะ3 ปีจำไม่ได้แต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งไม่มีทั้งตำแหน่งบริหารแล้วก็ไม่มีหุ้นเหลืออยู่แล้วคือก่อนที่คุณพ่อจะเสียปี 2549 เนี่ยผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยผมก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองโดยตรง
ค่ะ
โดยความตั้งใจตั้งแต่ต้องขอบคุณคุณแม่ Mrs. McIntosh ที่นิวซีแลนด์ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นก็มีความตั้งใจที่จะมาเป็นนักการเมืองอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะกลับไปเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเอกชนอีกแล้วเรื่องนั้นเป็น chapter ที่จบไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะตั้งใจ สร้างบ้านเมืองไม่ใช่ทำการเมืองไม่ใช่เล่นการเมือง
อืม
เล่นการเมืองก็คือเล่นการเมืองก็คือผมอยากจะมาช่วย พัฒนาบ้านเมืองต่อเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจมา3 ปีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะนั่นก็เป็นประเด็นทางการเมืองที่อาจจะต้องถามแล้วก็มีการเชื่อมโยงเรื่องนามสกุลของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะเป็นหลานของคุณผดุงลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ก็อาจจะเคยทำงานอยู่ใน จริงๆทำงานกับทางท่านรองนายกสมคิดจตุศรีพิทักษ์
ครับก็ครับหลายท่านยังอาจจะไม่รู้ท่านเองก็พูดเองในห้องก็คือก็ทำงานกับท่าน
อืม
ดร.สุวิทย์เมษินทรีย์กับอาจารย์อุตมะแล้วก็ ท่านสมคิดอาจจะเล็กน้อยก็ตั้งแต่ยัง23 24 อายุ23
อืม
24นะก่อนไปอเมริกานะน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานให้ท่านแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนามสกุลกับการเมืองผมว่าประเทศไทยน่าจะชินได้แล้วนะเพราะว่ามีกี่นามสกุลแล้วที่ ไทยรักไทยกับประชาธิปัตย์หรือ พลังประชารัฐกับพรรคผม หรือเพื่อไทยกับพลังประชารัฐใช่ไหมฮะหรือว่าภูมิใจไทยก็คิดว่ามีหลายที่แต่มันก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันก็คือที่มาทำตรงนี้ก็คือด้วยความที่ ตาม ความคิดของพรรคอนาคตใหม่มาสักพักหนึ่ง แล้วก็ผมรู้จักพี่เอกแต่พี่เอกเขาไม่รู้จักผมไงตั้งแต่สมัย
ในนั่นไง
น่าจะเดือนมีนาคมมั้งไปที่งาน
จริงๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาเชิญเข้าการเมือง
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ใช่ไหมอืม
รู้จักกับพี่น้องเขาก็คือก็เรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันอะไรประมาณเท่านั้นเองไม่ได้สนิทแล้วก็ไปฟังน่าจะที่
ค่ะ ค่ะ
FCCT มั้ง
อืม
มีนาคม
ก็นั่นคือช่วงเปิดตัวไงของคุณธนาธร
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีพี่ปรีชาพลใช่ไหมครับมีพี่ท็อปมีอะไร
ใช่มี ค่ะ
ก็พูดคุยกันตอนนั้นผมก็ไปฟังแล้วก็ไล่ตามฟังเขาไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันวิสัยทัศน์ใกล้เคียงกันแล้วก็
อืม
วิธีการนำเสนอตรงนั้นแล้วเขาก็ยอมรับความแตกต่างในพรรค
อืม
มีความคิดหลายรูปแบบแล้วก็หลายๆครั้งพี่เอกกับอาจารย์ป๊อกเป็นคนเถียงแพ้ สมาชิก
<laughs> แพ้
แต่ว่าคนอื่นก็มีก็แสดงว่ามันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราชอบไม่ได้ว่าต้องทำตามอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเดียวทุกอย่างมีการประชุมแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้อย่างตรงไปตรงมาทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ยอมรับความหลากหลายข
อ่า ค่ะ อืม
องความคิดในพรรคแล้วก็บางอันที่ผมไม่เห็นด้วยผมก็พูดกับพี่เอกตรงพี่เอกเฮ้ยเรื่องชลประทานนี่จริงๆไม่ใช่เรื่องอย่างเดียวนะมันต้องเป็นเรื่องท้องถิ่นนะพี่เอกก็เห็นด้วยเห็นด้วยแต่ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้คิดนะก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ก็เลยคิดว่า
อืม ค่ะ อืม
ทั้งวิสัยทัศน์และวัฒนธรรมมันอะไรกันผมก็พูดยาวก็คือจะเลือกทำงานกับใครก็คือวิสัยทัศน์ตรงกันไหมแล้ววัฒนธรรมเหมือนกันไหม
ค่ะ อ่าก็โอเคนะคะ
สองอย่าง แล้ว ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือวัฒนธรรมนะ
อืม
มันมีภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่า culture eats breakfast culture eats strategy for breakfast every day ก็คือว่าวัฒนธรรมกินกลยุทธ์เป็นอาหารเช้าทุกวัน
อืม อืม
ก็ยังเป็นอะไรที่ยังคิดว่ามันใกล้เคียงกันแล้วก็ตรงกัน แล้วก็
ค่ะ
เวลามีอะไรเป็นสสพ่อลูกอ่อนก็เอาลูกไปเล่นกับลูกคนโน้นลูกคนนี้มีคนช่วยเลี้ยงอะไรอย่างนี้
<laughs> นี่ไง อ่าฮะ นี่ไง นี่ไงก็เปลี่ยนโหมดจากข่าวการเมืองมาข่าวบันเทิงกันค่ะคุณผู้ชมนี่ เขาบอกว่าเป็นสสผู้พ่อลูกอ่อนนะคะ
ก็ พี่ๆเขาแซวกันอย่างนั้นในที่ประชุม
จริงๆเสียดายวันนี้ไม่เจอน้องพี่พิมพ์นะคะค่ะ
ครับครับเดี๋ยววันจันทร์ก็ไปเรียนหนังสือก็คงได้เจอกันก็ต้องทำทั้งสองหน้าที่แล้วก็พี่เอางี้ดีกว่า
อืม อ่าฮะ
ไอ้สวหรือสสออสเตรเลียที่เขาอุ้มลูกไปแล้วเขาก็อภิปรายไปด้วย
อ่าฮะ อ่า
หรือ จัสซินดาของนิวซีแลนด์ที่เป็นนายกคนปัจจุบันเนี่ย นายกนะไม่ใช่ประธานาธิบดีนะเดี๋ยวพูดผิด
อืม
น่าจะนายกปัจจุบันอายุมากกว่าผมไม่เท่าไหร่เหมือนกันก็เพิ่งคลอดลูกกันไปแล้วก็มี
ได้ค่ะ
first man มั้งที่คอยดูแลผมคิดว่ามันหมดเวลาแล้วคือคนประชานักการเมืองก็คือนักการเมืองธรรมดาไม่ได้มีคำตอบไปหมดทุกอย่างหมดยุคที่เป็นเทคโนแครตที่มีคำตอบทุกอย่าง
อืม
ไปถึงแล้วก็ถามตั้งคำถามให้เก่งดีกว่ามีคำตอบทุกเรื่อง
อืม
ผมมีคำตอบที่ดีทุกเรื่องแต่เขาไม่เห็นด้วยกับผมปฏิบัติไม่เกิดแต่ถ้าเกิดผมตั้งคำถามให้เขาคิด โหหนองหานนี่น้ำตั้ง266ล้านลูกบาศก์เมตรพี่มันเป็นชลประทานขึ้นไปข้างบน ที่พี่ท่วมเมื่อ2
อืม
ปีที่แล้วใช่ไหมเข้าในเมืองใช่ไหมแล้วพอมันขึ้นไปข้างบนที่เป็นเกษตรกรเนี่ย
นี่เลยครบรอบเนี่ยครบรอบ2 ปีน้ำท่วมสกลนครเนี่ยพี่ไป
ใช่ ใช่พี่ยามไปมา
ใช่
เออแล้วถ้าเกิดน้ำมันเยอะอย่างนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอเพราะอะไรแล้วชลประทานตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วเอาหารด้วยจำนวนสกลนครทั้งหมดให้ผมหน่อยดิเขาก็หารมาอ๋อ6 ถึง 10%เองครับ
อืม
ก็แสดงว่าถ้าเวลาฝนตกแรงๆเนี่ยที่ระบายน้ำมีอยู่ประตูเดียวป่ะอ๋อใช่ครับแล้วถ้าเกิดเวลามันมาปุ๊บแล้วการที่เราจะควบคุมระบบน้ำให้มันเสถียรเนี่ย
อืม อืม
ต้องหาช่องทางให้สัก4 5 6 7จุดดีไหมอ่ะก็ดีนะฮะแล้วก็อ่ะก็คิดกันอยู่พอมีการเลือกตั้งท้องถิ่นมีอบตอบจเขาก็คงจะพูดกันถึงเรื่องนี้ว่าแทนที่จะปล่อยให้น้ำมันทิ้งหรือจะปล่อยให้น้ำมันท่วมก็ทำชลประทานกระจายเข้าไปสู่
อืม
มีสายเลือดเส้นเลือดใหญ่มีแล้วก็ทำแค่เส้นเลือดฝอยแล้วก็เข้าไปให้คนที่เขาต้องการน้ำที่เขาปลูกยางพาราอยู่นะอยู่มันก็วินวินทั้งคู่ไม่ใช่โอเคก็คิดกันเร็วๆแต่ว่าที่เหลือคุณก็ไปนั่นกันมาเองก็หมดหน้าที่ผมแล้วคุณอยากให้คนกรุงเทพอย่างผมไปบอกเลยว่าคุณคนสกลนครควรจะทำยังไงอะไรยังไง
อืม ค่ะ มีก่อนที่จะหมดเวลานะเพราะว่าเราวันนี้ใช้เวลาพูดคุยมีคำถามมาใน Facebook นี่
ยากก็เปล่าอ่ะ
หลายคนไม่เอาคำถาม
แต่ยากตอบไม่ได้
คำถามไม่ยากเนี่ยนะมีคำถามหนึ่งที่ฉันต้องถามเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่า ขอฝากคำถามนะคะคุณแวววาวค่ะบอกว่าคนไทยจำนวนหนึ่งตอนนี้ค่อนข้างสิ้นหวังกับการเมืองไทยคุณทิมมองอย่างไรและฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ในมุมนี้บ้าง
คุณก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันมีปัญหาอันที่หนึ่ง อันที่สองคุณก็ต้องถามตัวเองก่อนว่ามันมีประเทศไหนที่มันไม่มีปัญหา
อืม
แล้วมันมีประเทศไหนที่มันมีปัญหาหนักกว่าเรา ผมไปอยู่ ทีมไอ้เพื่อน รูมเมทผมมาจากอุรุกวัยคนหนึ่งมาจากรวันดาคนหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาหนีที่เขา
โอ้ roommate คุณมาแต่จากประเทศแบบ
เขาแต่ก็มีอิตาลีที่เป็นลูกนายทุนนี่
ค่ะอืม
คือมหาลัยผมตอนที่เขาเลือกเนี่ยเขาเลือกเอา คนให้ ครบเกือบทุกประเทศเขาเอา GDP ประเทศประชากร
อันนี้ที่อเมริกาที่จอห์นเอฟเคนเนดี
John F. Kennedy School of Government เขาก็เอาไอ้ซึ่งเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองที่ประธานาธิบดี John F. Kennedy ตั้งไว้
ค่ะ
คราวนี้เขาก็จะดูว่าประชากรทั่วโลกมีเท่าไหร่ GDP เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเขาก็จะเลือกนักเรียนเนี่ยเข้าไปอย่างของผมปีนั้นผมอยู่คนเดียว
อืม
ก่อนหน้านั้นก็มีลูกท่านสุรเกียรติคุณต้นสน
อ่า
เสถียรไทยเป็นเพื่อนพูดได้ไม่โกรธกัน <laughs> ก็จะปีหนึ่งก็มีคนสองคนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะพูดกันเช่น
อ่า
อาจารย์บอกเข้าไปปุ๊บวิธีสอนของเขาก็บอกว่าความยากจนคุณคืออะไร วิธีแก้ปัญหาความยากจนคืออะไร How do you solve problem of poverty? แล้วนักเรียนที่เขาเลือกมาเนี่ยนอกจากจะมีหลายชนชาติแล้วมีหลาย background บางคนเป็นลูกวานิชธนกร จากอิตาลีบางคนเป็นมาจากรวันดาถูกฆ่าล้างโคตรมาก่อนที่มันมีไอ้ซูลูกับทุตซี่ไอ้ Hotel Rwanda อย่างนั้นนะ
ใช่
ความขัดแย้งเขาโหดร้ายรุนแรงกับเรามาก อาจจะมีมาจากอุรุกวัยอาจจะมีมาจากคนไทย ซึ่งตอนนั้นก็มีเรื่องของ เสื้อแดงเสื้อเหลืองซึ่งผมซวยมากเพราะจะหลับทีไรเนี่ยอาจารย์พอมีเรื่องนี้ข่าว CNN ออกเมื่อไหร่ปุ๊บ
โดนเรียก
โทมัสฟูลเลอร์ รายงานนิวยอร์กไทมส์เมื่อไหร่อาจารย์ขออนุญาตอาจารย์อาจารย์ทิตินันเขียน op-ed ขึ้นเมื่อไหร่อาจารย์เรียกผมตอบทันทีทุกที
ตอบตอบตอบสดในห้องเลย
หลับหลับอยู่ตื่นมาต้องเอาคุณคิดไงกับปัญหานี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยเห็นว่า มุมมองคนเรามันต่างกันได้แล้วก็เถียงกันระเบิดเลย
ค่ะ